Classroom rules ฟังกฎของห้อง ตั้งใจฟัง
ตู้เก็บ
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ฟัง
<laughs> นั่นแหละถึงได้เด็กแบบนั้นแหละเราอะ
อยากกระเป๋า
ออกยังไงอะ
กุญแจอยู่ไหน
<laughs> หลังจากหลับไปในชั้นเรียนคุณตื่นขึ้นมา
หลังจากหลับไปในชั้นเรียน
พบว่าทุกคนได้กลับบ้านแล้ว เป้าหมายของคุณคือการหนีออกไปจากที่นี่ คลิกเพื่อคุยกับวัตถุ
อีกแต่เพื่อตอบโต้วัตถุ
Welcome to class ฮ่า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  ปออะไรเนี่ย A B C หนึ่งสองสามน่ะ แผนที่โลก Learning อะไรวะ Learning is fun
ตูถูกล็อก
นี่อะไรเอ่ย
ยังไงเอ่ย
Classroom rules ฟังกฎของห้อง ตั้งใจฟัง
ตู้เก็บ
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ฟัง
<laughs> นั่นแหละถึงได้เด็กแบบนั้นแหละเราอะ
อยากกระเป๋า
ออกยังไงอะ
กุญแจอยู่ไหน
<laughs> ข้างไปแล้ว เฮ้ยกี่โมงนี่
ห้าโมงเย็น
<laughs>
กุญแจอยู่ไหน
ไอตัวนี้ไม่ไหวแล้ว ไอตัวนี้ข้างละ ไหนกุญแจวะ ต้องมีกุญแจด้วยเหรอ
แต่ก็ประตูถูกล็อก กระโดดหน้าต่างแม่ง
เออ อยู่แค่นี้ทุบไปดิ ชั้นแค่นี้เองออกได้ นี่ยกโต๊ะทุบไปเลย
อันนี้ถูกล็อก อ๋อทั้งหมดถูกล็อก
แมน
ยังไง
นี่เปล่าลิ้นชักครูอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่มีรหัส แปด
พี่กดกระดาษข้างในนะยังไงก่อน
ไม่ได้กด มองเฉยๆ
อ๋อ แปด สี่แปด เหรอ
นี่หรือเปล่า ในคอมหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ Enter pin เขาบอกให้ใส่รหัสอ่ะ นี่ไงเขาให้ใส่รหัสไง
กดไปไม่เห็นผมมีอะไรขึ้นเลย
นี่มันให้ใส่รหัสในคอม แปด แปดแล้วอะไรต่ออ่ะ
แปดอาจจะเป็นแปดสี่แปดหก
เอานั่นไงเมฆเลขหกนั่นไง เมฆลบเหรอ
ใช่ใช่อาจจะเป็นแปด แปดสี่หกแปดหรือเปล่า ไหนอ่ะกดไงอ่ะ
กดหน้าจอไง
โอเค
แปด
นะ
สี่หก
แปด
แปด เออ ไม่ได้
ได้ปะ อ๋อทางไหนอ่ะ
<laughs> ในกฎของห้องนี่ไง ตัวสุดท้ายเป็นเลขสาม ตัวที่สองเดาเลย
ไหน
เอ่อ อะไรนะ แปด แปดหนึ่งหกสามอ่ะ ไม่ใช่ นี่คือผิดได้กี่รอบอะ แปดสองหกสาม นี่ไง อ้าว ชิบหายแล้ว อะไรอะ
อะไรพี่ใส่อะไรไป
แปดสองหกสาม
แล้ว
มันมีหน้าจอขึ้นเป็น เอ่อ เป็น เก้า ไหนอะ <laughs> เก้าช่อง แล้วก็เป็นสีสี คืออะไรอ่ะ เอ่อ สีบน สีหนังสือบนโต๊ะหรือเปล่า เขียว น้ำเงิน เขียว
เงิน
ทำไม งั้นน้ำเงิน เหลือง ขาว
นี้เหลือง
ขาวแดงเหลือง เขียว น้ำเงิน
ก็
เขียว ไม่ได้เลย ต้องเรียงไงวะ
เงินแดงเขียวเหลืองอันที่ไม่มีหนังสือน่าจะขาวป่ะทางนั้น
อืม ก็พี่ทำแบบนั้นแหละ แต่พี่ไม่รู้ว่ามันเรียงโต๊ะยังไงอะตอนเนี้ย
อ่ะลองใหม่เขียว
อืม
ขาวน้ำเงินโอเคน้ำเงินแดงเหลืองเงินแดงเหลืองเขียว
เฮ้ย ได้แล้ว
ขาวโอเค
อะไรเปิดอะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
นี่ไงตู้ลิ้นชักเปิด
อ๋อ
นี่ไง อ้า
โอเคออกไป
เปิดยังไงวะ ใช้ยังไงวะ
คลิกโอเค
อ้า อ้า
ที่ด่านแรก
<laughs> พื้นลื่น ระวังผืนลื่น
ประตูล็อก
นี่เราออกประตูเนี่ย อ่ะ
ทางเข้ามีล็อกอยู่
ทางเข้า
มันแปลไทยได้เชี่ยมาก
<laughs> ทางเข้ามีล็อก ประตูถูกล็อก โอ้โห
เกียร์เหล็กแบบนี้ เสียงเจเหล็กเข้าแน่นอน
puzzle อีกแล้วเหรอ
If you remember your water if you remember
อะไรอะ ถ้าคุณจำได้ ประตูน้ำ ประตูน้ำ
น้ำ
อยู่แถวไหนนะ ประตู
เอออ๋อมันเป็นคำใบ้นี่ไง Forget the apple red font
Apple Red
frontier content
Fontaines Fontaines แปลว่าอะไร
อันแรกอะไรนะประตู
บอกว่า มันติดสกรูแน่น Drink more water
combination locker อ๋อแล้วแล้วแล้วของที่หยิบไปอยู่ตรงไหน โอ้ต้องเอากระดาษมาต่อกันอีก
อ้าวแม่หยิบได้ด้วยเหรอทำไมพี่หยิบไม่ได้อะ
มันมันอยู่นั่นแหละ แอปเปิลอ่ะแอปเปิล
อุ้ย เออพี่รู้แล้วมันเออมันมีสี่อย่างให้จำใช่ไหมเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้แถวที่สองมี Apple Red Locker แล้วก็
มีประตู
เอ่อ
มี water มันให้ใส่รหัสเมฆรหัสสี่ตัว
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เหรอ
ใช่
Apple
แอปเปิลมีสองลูก
Red
Red Locker มีสองอันปะ
โอเคเอาใหม่อย่างแรก Apple
อ่าแอปเปิลมีสองลูก
หนึ่งไม่สองสาม
สาม
สี่
สี่
สี่ลูก
อ่า Red Locker มีกี่อัน
Red หนึ่งกาสอง
อ่า แล้วก็อะไรอีกอันนึงนะประตู
Red มีสอง
ประตูนี่ไม่แน่ใจว่ะ
นะ
เอาเอาเอาไอ้ water ก่อนได้ไหม เพราะประตูพี่ไม่แน่ใจมันนับประตูประตูใหญ่กับประตูเล็กปะ
ไม่รู้สิ
เออเอาไว้ก่อน เอาเอา water ก่อน
Water Fortune เหรอ
ไอ้ที่กินน้ำอ่ะ ไอ้ตัวถัด ไอ้ตัวถังกดน้ำเมื่อกี้อะ
Water Water Frontier
Fountain
หนึ่ง
สอง พี่จำได้ว่าสองไหม
ก็จะเป็นสี่สองประตูก็อาจจะหนึ่ง
โอ้ไม่ได้ว่ะ
สองสามสี่
water
สี่สอง
มันไม่ได้อ่ะ
ตรงนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ
เมฆหรือว่ามันประตูล็อกเกอร์
จำนวนมันเกินอีกนะจำประตูล็อกเกอร์เนี่ย
ของสีแดงไง
หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้า
พี่เปิดได้แล้ว
โอเค
เก้าใช่ไหม
นูนเอสอาร์ อืม
มันคือประตูล็อกเกอร์
ไอ้ โอ้ยจะมาถ่ายนี่อีกอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดินมาที่คอมเลย
เดินที่เขา
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์จะไม่เปิดขึ้นเออเคแม่งด่ากูอีก
แต่ลิ้นชัก ไม่มีอะไรเลย ผู้เล่นคนหนึ่งพบแปรงสี
แปลงสี
อ๋อ มันได้ทั้งคู่นี่หว่า
เอามาทำอะไร
เมฆ
ใช่ เอาแปรงสีมาทำไม
จุ่มสีไง
แล้วแล้ว แล้วแล้วยังไงไอ้แม่งต้องเรียงสีอีกแล้ว
ระบายสีเหรอ โอ้โห my god
ต้องเรียงสีอีกแล้วเรียงสีอะไร
แดงเขียวน้ำเงินเหลืองชมพู โอ้โห เต็มไปหมดเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เรียงสีอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
สามสีเหรอ
สีเขียวหนึ่งอ่ะเจอเจอสมุดสีเขียวหนึ่งอ่ะสีเขียว
<laughs> เอาหัวมุงกระจกตายไปเลย
มึงให้เรียนทำไม
<laughs>
ไม่เข้าใจ และเรียนตามอะไร
แล้วมีสีเหลืองกับชมพูแล้วก็ส้มด้วย เรียงจากอะไร
ไม่เข้าใจ
Think like an artist นี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ หรือว่าใช่วะ มันผิดพลาดตรงไหนเหรอ ว่าไง
อันนี้ป่ะ
ดูจากอะไรเนาะ
เนี่ยตรงในเนี้ยมันมีคำว่า art ใช่ป่ะและ art มันมี
อ่าฮะ
สามสีสามจุด
อ่า ก็คือแดงเหลืองเขียวเหรอ
ใช่ แต่ไม่รู้ยังไงนะอันนั้นผมเรียงเป็นแดงเหลืองเขียวเอ้ยแดงเหลืองเอ้ยแดงเหลืองเขียวนี่หว่าเออไปเรียงไปเรียงแดงเขียวเหลือง
นี่ไง
ว่า
แดงเหลืองชมพูด้วย เขียวมาจากไหนวะ
อะไรวะ อะไรอะวงกลมนี่คืออะไร อะไร
<laughs>
ต้องทำอะไร
ต้องทำอะไร เอ้า อะไรอ่ะ
พอคุณในคนพบไขควงอ๋อ
อ๋อ เอาไปไขตรงนู้นไง
นี่ไป เฮ้ย
โอ๊ย เอากูออกไปเถอะ
แล้วกุญแจอะไรมันมีห้องลับวะ
<laughs>
เออ ไปเข้าไป
โอ้ย จะอ้วกแล้ว
เข้าไป
อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะ โอ้โหกุญแจอีกแล้วเหรอ
ช่วยหยิบถังออกได้ไหมฮะ
เอาไปซ้อนซ้อนกันก็ได้
ทำไมในชีวิต
ขอร้องอ่ะ
ถังออกอะเออ แล้วหากุญแจจากไหนอีกอะ ไอ้นี่ไอ้นี่สีแปลกๆ
อะไรอ่ะ
เอาไม่ใช่คิดไปเองเอาโทษ
เมาแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อะไร มันคืออะไร เราจะไปหากุญแจจากไหน
หรือว่ามันมีสิทธิ์ต้องไปเอาจากห้องเก่ามาห้องนี้ไหมอะ
กำลังคิดอยู่เหมือนกัน
ชิบหายแล้ว เพราะห้องนี้มันดูไม่ เออนี่ไงกุญแจ ไอสัตว์เอ้ย
อยู่ไหนอะตะกี้เดินผ่านหลายรอบมาก
อยู่ที่พื้น
อ๋อ shit
เปิดยังไงอะ เมฆมันไม่ใช่กุญแจประตูนี่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่กุญแจประตูนี้แล้ว
<laughs>
น่าจะสักห้องนึงแหละ
ประตูหน้าได้ไหม เฮ้ย นี่ไง ไปละ บ๊ายบาย ในที่สุด
นั่งละ
บ๊ายบาย
In this dream forever. Just in this dream forever. Just forever. Just.